สวัสดีตอนเช้าๆวันอาทิตย์ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังน้อนี่พี่น้อง นี่ค่ะ จักเฮ็ดอีหยังแม่นเฮ็ดกินได้บ่พี่น้องดอกใหญ่ๆค่ะ อืมน่าจะกินได้ ลองเก็บไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เขาป่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี้พักผ่อนค่ะ อุ้ยดอกใหญ่แห้งพี่น้อง หอมอยู่เด้อค่ะ กินได้บ่พี่น้องกินได้บ่ขอสอบถามหน่อยจ้า ผู้เซียนกูรูเห็ด นั่นอีกดอกหนึ่งเห็ดหยังเนาะน่ะ พาด เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง นี่ คือเห็ดนางรมนี่พี่น้อง นั่นจ้ะ นั่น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  เห็ดอีหยัง พุ่น ออกไปเหมิดเลยวันอุ้ยข่อยเห็นหลายดอกแล้วพี่น้องนั่น นั่นจ้ะจักเห็ดอีหยังพี่น้อง คือเห็ดตีนแหดฝรั่งแท้ นั่นจ้ะ โอ้โหว่ากินได้วะโอ้ อาจจะกินได้ เอาบ่พี่น้อง ดอกงามงามค่ะ